สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ครับ เราลองมาดูกันครับว่าดวงในเดือนกันยายนของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางเป็นการ guideline นะครับ จะมีเรื่องราวอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนนะครับ หรือมีเรื่องราวอะไรพลังงานอะไรที่อาจจะเข้ามาเป็นสัญญาณบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าในการอ่านไพ่ของผม ผมใช้ไพ่ Oracle กับไพ่ทาโร่อ่านพลังงานรวมกันนะครับ ดังนั้นข้อความ message ต่างๆเนี่ย ที่ขึ้นมา ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ ดังนั้นอยากให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังครับ ชาวราศีกันย์นะครับ มาดูกันว่าเดือนกันยายนทิศทางพลังงานนะครับจะเป็นอย่างไร ชาวราศีกันย์เดือนกันยายนครับ พลังงานของคุณทิศทางพลังงานเป็นอย่างไร Sun in Taurus ครับ Practicality หมายเลข2เนาะ Boost Self Worth and Finance ครับ Taurus ครับหรือราศีพฤษภเนี่ยเป็นไพ่ของความมั่นคง และไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเงิน เป็นไพ่ของชีวิตที่ มันอาจจะกำลังเบ่งบานก็ได้ หรือสิ่งที่คุณทำงานธุรกิจนะครับของคุณต่างๆ อาจจะมีในเรื่องราวของเงินที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นเงินจาก มรดกตกทอด อาจจะเป็นเงินจากที่ดิน อาจจะเป็นเงินจากสิ่งที่คุณทำจากงานที่คุณทำถ้าถามว่าในไพ่ใบนี้มันคืออะไรก็คือการลงทุนในตัวเองก็ได้ครับ การฝึกฝนนะครับ หรือการ เรียนรู้นะครับใน องค์ความรู้ที่ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะมีเงินเพิ่มมากขึ้นก็ได้ มันถึงเวลาครับที่ดีสำหรับคุณที่จะมีเขาเรียกว่าการฝึกทักษะ mindset มุมมองนะครับที่จะทำให้คุณนั้นมีเงินมากขึ้นกัน สิ่งสำคัญในไพ่ใบนี้อย่างที่ผมบอกเลยคือการลงทุนในตัวเอง เพราะว่าองค์ความรู้ที่ดีที่สุดหรือเงินนะครับมันจะเข้ามาจากตัวคุณนั่นเองนะครับ เชื่อในศักยภาพของตัวเองครับ แล้วก็เห็นถึงคุณค่าของงานของการใช้ชีวิตหรือของสิ่งที่คุณมีครับ เพราะว่ามันยิ่งทำให้พลังงานของความอุดมสมบูรณ์นั้นเพิ่มพูนมากขึ้น ไพ่ใบนี้คือความอุดมสมบูรณ์ก็ได้ หรือไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ relationship ใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีความลุ่มหลง มีความหลงไหลนะครับ เข้ามาก็ได้ มันถึงเวลาที่คุณอาจจะได้ enjoy กับชีวิตมากขึ้นก็ได้นะครับ หรือไพ่อาจจะกำลังบอกกับคุณครับว่าเมื่อคุณ enjoy กับชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ก็อาจจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันย์เดือนกันยายนครับ เป็นอย่างไร ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ดวงได้เงิน ดวงได้งานนะครับ ดวงเขาเรียกว่าดวงสร้างเงินนะครับ ก็ได้เนี่ยครับความสำเร็จ accomplishment คือความสำเร็จ 222 ครับ เป็น Angel Number นะครับ ที่อาจจะส่งสัญญาณมาให้คุณก็ได้ว่าให้ลุยอีกครับ ให้ลุยให้ทำให้ลงมือเต็มที่ไพ่ใบนี้คือ มันเป็น message ที่มันมีคำว่า hand on นะครับ คือทำมันครับ สร้างมันครับ รู้สึกครับว่าคุณสามารถที่จะมี สิ่งดีๆในชีวิตได้ หรือฝึกเขาเรียกการสำนึกรู้คุณในทุกๆวันก็ได้ หมายเลข 22 ครับ Scale Mountain to Grind a sense of achievement ครับ เป็น Capricorn เนาะในราศีมังกร ซึ่งมันเป็นพลังงานเดียวกันกับชาวราศีกันย์นะครับ ก็คือ ธาตุดินนั่นเอง ความมั่นคงนะครับ ความหนักแน่น การลุย การทำนะครับ อย่างเต็มที่ในงานในการใช้ชีวิตหรือในธุรกิจของคุณต่างๆ ดังนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาทั้งความสำเร็จไพ่ขึ้นมาทั้งการฝึกฝนปฏิบัติ นั่นแสดงว่า ในเดือนกันยายนนี้อาจจะต้องแบบลงทุนให้หนักขึ้นนะครับทำมันให้หนักขึ้นก็ได้ มันมีสัญญาณของความสำเร็จเกิดขึ้นมาสำหรับคุณนะครับ เหมือนจักรวาลกำลังส่งสัญญาณที่ดีนะครับไพ่ใบนี้ในเรื่องราวของเงินก็ได้ คุณต้องรู้สึก ปลอดภัยในการเงินนะครับ คุณต้องรู้สึก enjoy รู้สึกมีความสุข รู้สึกล้นเหลือครับ จริงๆ จากภายในของคุณจากจิตวิญญาณของคุณด้วย มันจะทำให้คุณนั้น เขาเรียกว่ายิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ หรือมีไอเดีย ที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ต่างๆ ความสำเร็จครับ เป้าหมายที่คุณกำลังทำจะบรรลุล่วงก็ได้ครับ หรือการพัฒนาตัวเองนะครับ ก็ได้หรือหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ ที่คุณมีเนี่ย ในเดือนนี้มันอาจจะมีมากขึ้นก็ได้ การ work ในงานโปรเจกต์ต่างๆ ที่อาจจะมีเยอะขึ้นก็ได้ชาวราศีกันย์นะครับ มันคือการรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณ ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมุ่งเน้นไปที่งานมากขึ้นนะครับ หรือโฟกัสในเรื่องราวของการลงมือทำมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีใบนี้เนาะ Moon in Aquarius ครับ Free Spirit หมายเลข 23 Your inner wild shall awake ไพ่ใบนี้เนี่ยพูดถึงอิสรภาพครับ พูดถึงการปลดปล่อย พูดถึงความสุขครับ พูดถึง Free Spirit หรือจิตวิญญาณอันอิสระของคุณ คุณลิขิตชีวิตของตัวคุณเองได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าดวง ของคุณเป็นอย่างไรที่ผ่านมา หรือมันจะมีการโคจรของดวงดาวต่างๆ ในกราฟของฐานดวงของคุณนะครับ มันไม่เท่ากับพลังงานที่คุณลิขิตครับตัวเองนั่นเอง ดังนั้นในไพ่วันนี้เนี่ย คุณต้องเห็นตัวเองครับว่าคุณต้องการอะไรนะครับ หรือในไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงการสร้าง ผมรู้สึกว่าคุณจะ enjoy กับชีวิตมากขึ้นในเดือนกันยายนนี้ ผมรู้สึกว่าความคิดของคุณมันหลั่งไหล จิตวิญญาณของคุณหลั่งไหลนะครับ หรือไพ่ใบนี้ถ้าใครกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องเขาเรียกว่า เลือกการตัดสินใจอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม นั่นเองนะครับ ไม่ต้องรีบในการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่ ถ้าคุณวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคุณเชื่อใจตัวเองนะครับ ว่าถ้าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณเนี่ยมันนำทางคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น คุณวางแผน 1 2 3 ของคุณแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณที่อาจจะต้องเชื่อใจตัวเองก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรครับ ชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้ ต้องบอกว่ามันเป็นทิศทางที่ เห็นถึงคุณจะค่อยๆเติบโตขึ้นด้วยนะครับ ค่อยๆเติบโต ในสิ่งที่คุณทำต่างๆ มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ แล้วก็มีนะครับ Wondrous Universe ครับ Walk in Beauty ไพ่ใบนี้คือ Manifestation ไพ่ใบนี้คือ Wondrous เนี่ย มันคล้ายๆกับปาฏิหาริย์ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิต หรือคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆจากจักรวาลเข้ามา ดึงดูดความสำเร็จเข้ามาเหมือนกันเลยเห็นไหม เนี่ยครับกำลังอ้าแขนกำลังโอบรับครับ ดังนั้นอนุญาตให้ตัวเองครับ การอนุญาตให้ตัวคุณพบเจอสิ่งดีๆ คืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือการที่คุณอะบอกตัวเองว่าคุณคือคนโชคดี บอกตัวเองในด้านที่ดีๆของชีวิตนั่นเอง เนี่ยครับ joy and delight ครับ open your heart to joy คุณแค่ต้อง enjoy กับมัน เหมือนพลังงานของไพ่เนี่ยกำลังจะบอกกับคุณครับว่าการที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ หรือมีสิ่งดีๆเข้ามาในแต่ละวันในแต่ละเดือนอ่ะ คุณต้อง คีย์สำคัญเลยคือ joy and delight หรือความสุขกับแสงสว่างนะครับ คือเมื่อคุณเห็นเส้นทางเห็นแสงสว่างหรือเห็นโอกาสอะครับ คุณควรแบบ สำหรับผมผมรู้สึกว่าการฝึก ให้รู้ตัวทั่วพร้อมหรือฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะให้ดีที่สุดก็คือการลอง มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันหรือเห็นถึงสิ่งที่เรามีแล้วเราสำนึกรู้คุณได้ Open your heart to joy แน่นอนว่าผมเห็นถึงคุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเฝ้ารอ อาจจะเป็นปาฏิหาริย์อาจจะเป็นความมหัศจรรย์บางอย่างของแต่ละคนก็ได้ ความมหัศจรรย์นะมันดูเป็นคำที่ เป็นพลังงานรูปแบบไหนก็ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสำหรับผมเองนะผมรู้สึกว่าการที่เราได้มีชีวิตอยู่ การที่เราได้มีเงินใช้ในทุกๆวัน การที่เรายังมีงานทำการที่เรายัง มีข้าวกินในทุกๆมื้อหรืออะไรต่างๆ นั่นก็คือความมหัศจรรย์การที่เราไม่ป่วย นั่นก็คือความมหัศจรรย์ของชีวิตเหมือนกันดังนั้น ความมหัศจรรย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ คุณต้องไปหาดูให้ได้ว่า มหัศจรรย์ในชีวิตความสุขในชีวิต หรือโชคดีในชีวิตของคุณคืออะไร ถ้าคุณรู้สึกว่าความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณ คุณจะต้องถูกหวย แล้วแต่ละเดือนแต่ละเดือนคุณไม่เคยถูกเลย แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความมหัศจรรย์ คุณไม่ได้มีความโชคดี นั่นแสดงว่าคุณกำลัง ไม่ได้มองหาสิ่งที่ดีที่อยู่ในชีวิตของคุณหรือสิ่งที่คุณมี ดังนั้นเนี่ย การค่อยๆเห็นถึงความโชคดี ความมหัศจรรย์ต่างๆ จากเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมันจะ ค่อยๆนำพาคุณไปสู่ความมหัศจรรย์ใหญ่ๆในชีวิตของคุณก็ได้ แน่นอนว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องแข่งกับตัวเองมากขึ้น เพราะว่ามันมีคำว่าความสำเร็จขึ้นมานะครับดังนั้นอาจจะต้องแบบ ลุยหนักมากขึ้นทำงานหนักมากขึ้นนะครับหรือเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองหนักมากขึ้นก็ได้ในเดือนนี้ เอาใหม่นะครับ2ใบเมื่อกี้ผมไม่เอา เดือนกันยายนครับชาวราศีกันย์ดวงคุณจะเป็นอย่างไรครับ ดวงได้โชคได้ลาภไหมนะครับดวงมีสิ่งดีๆเข้ามามีความมหัศจรรย์เข้ามาไหมนะครับ เนี่ยครับ Nine of Wands คือความอดทนครับแน่นอนว่า Nine of Wands คือการไม่ทิ้งคือการอดทนคือการลุยทำต่อ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ในงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้นั่นแหละนะครับแล้วมันจะสร้างผลกำไรมันจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณ ผมรู้สึกว่าไพ่หมายเลข2เนี่ย คือเงินอ่ะมันมาจากการทำงานแน่นอนเนาะผมรู้สึกว่าเงินมันจะมาจากการทำงานคือถ้าคุณจะหวังเงินจากการถูกหวยหรืออะไรอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมายมากๆคุณไม่สามารถที่จะถูกได้ทุกงวดบางคนโอเคอาจจะโชคดีมากๆถูกทุกงวดเนาะแต่บางคนที่แบบกำลังเฝ้ารอหวยอะไรอยู่เนี่ยเราอยากจะมีเงินตุ้มหนึ่งมานะครับแล้วก็มีเงินก้อนมาแต่ถ้าคุณไม่รู้วิธีบริหารจัดการการเงินน่ะ เงินล้าน6ล้าน12ล้านมันก็หมดไปได้ง่ายๆแน่นอนจักรวาลจะให้เท่าที่คุณสามารถที่จะรับได้ดังนั้นสมมุติเนาะ บังเอิญคุณถูกหวย12ล้าน แล้วคุณไม่เคยมีเงิน12ล้านเลย ผมเชื่อว่าคุณไม่ได้เอาไปลงทุนหรอกสำหรับบางคน คุณจะเอาไปซื้อบางสิ่งบางอย่างมาก่อน บางคนอาจจะเอาไป อันนี้ผมขออนุญาตเนาะเพราะว่าผมเห็นในข่าวบางคนถูกมาแล้วก็เอาไปลงในแบบ พวกเล่นการพนันหรืออะไรแบบนี้แล้วมันก็หายไปอะครับดังนั้นผมรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างที่จักรวาลส่งมาให้เรานะตอนนี้เนี่ยจำนวนเงินหรือจำนวนความโชคดีอะ จักรวาลจะส่งเท่าที่เราสามารถรับได้หรือเท่าที่เราสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตได้ดังนั้นมันไม่แปลว่าตอนนี้คุณได้รับน้อยแต่อนาคตคุณอาจจะได้รับ มากขึ้นก็ได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับดังนั้นในอบอในเดือนกันยายนนี้นี่คือ ลุยครับอดทนครับ บางคนอาจจะรู้สึกแบบเบื่อหนาวเนาะเบื่องานนะครับ งานเดิมๆวนลูปเดิมๆพลังงานจำเจอะไรต่างๆแน่นอนในทุกๆงานมันเป็นงานเดิมๆมันเป็นลูปเดิมๆผมก็เป็น วันไหนที่รู้สึกว่าเบื่อเหนื่อยนะครับรู้สึกว่าแบบ เสพอะไรแบบ ไม่ดีไม่ดีมันส่งผลต่อการคิดงานแน่นอน ส่งผลต่อการอ่านไพ่แน่นอน วันนั้นผมก็จะไม่อ่าน ผมก็จะไม่ทำคลิป คือจะไม่กดดันตัวเองอะจะไม่เอาเงินหรืออะไรมากดดันตัวเองว่าแบบ ผมจะ ยังไงดีอะ คือถ้าคุณมีความรู้สึก burnout หรือเบื่องานอะคุณต้องพาตัวเองออกไปอะอย่าจม อย่าฝังอยู่กับอารมณ์นั้นนาน คุณอาจจะพาตัวเองไปจิบเบียร์คุณอาจจะพาตัวเองไปปาร์ตี้ ไปเต้น ไปผับ บางคนไปสวดมนต์บางอะไรก็ได้ให้คุณออกจากพื้นที่ ตรงนั้น บางคนอาจจะลาพักร้อนไปเลยทิ้งงานไปเลยสักพักหนึ่งเพื่อไปอยู่กับตัวเองเผลอๆกลับมา คุณอาจจะได้ไอเดียอะไรเยอะแยะมากเลยก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ในเดือนกันยายนเนาะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรครับในเดือนกันยายน ชาวราศีกันย์ ความคิดครับ Ace of Swords ความคิดไอเดียนะครับ มุมมองแน่นอนว่าเดือนนี้คุณอาจจะคิดงานเยอะขึ้น คุณอาจจะมีความคิดหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่อยากจะทำอยากจะสร้างมันขึ้นมา อยากจะให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริง ผมเชื่อว่า Eight of Swords เนี่ยมันคือ manifestation สิ่งที่คุณโฟกัส ความคิดที่คุณคิด ความคิดที่คุณโฟกัสมากที่สุด มันจะเกิดขึ้นเป็นความจริงสำหรับคุณนั่นเอง ดังนั้นถ้าความคิดของคุณมันเป็นพลังงานลบ คิดแย่ ๆ กับตัวเอง คิดในด้านที่ไม่ดีต่อสถานการณ์ต่าง ๆ แน่นอนว่าคุณก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ไม่ดีนั้นเข้ามา มันเป็น เหตุและผลน่ะ คือถ้าคุณคิดดีกับชีวิตของคุณ คุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ ถ้าคุณคิดไม่ดี คุณก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบง่ายๆมากเลย แต่ส่วนใหญ่ละเราชอบไปคิดไม่ดีกับชีวิตของตัวเรา เราชอบคิดไปแบบ ในทางที่มันทำให้เราแย่ลงอะไม่เคยให้กำลังใจตัวเองเลยนะครับ มี Two of Cup ครับ Two of Cup เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นพลังงานของสิ่งที่เหมือนกันนะครับ แล้วคุณดึงดูดเข้ามาก็ได้ แล้วก็มี The Tower ครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในเชิงโครงสร้างของคุณ อาจจะมีเขาเรียกว่าเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับ เกิดขึ้นสำหรับคุณก็ได้ Two of Cup มันคือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นก็ได้ Two of Cup มันเป็นพลังงาน กฎแรงดึงดูดก็ได้ที่คุณอาจจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน สิ่งที่คู่ควรสำหรับคุณเข้ามาทั้งดีและไม่ดีก็ได้ แล้วก็เป็น Ace of Wands ครับ Ace of Wands เนี่ยสำหรับบางคนในเดือนกันยาผมเชื่อว่ามันมีสัญญาณข่าวดีเกิดขึ้นมาสำหรับคุณ บางคนเปลี่ยนงานอย่างกระทันหัน บางคน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่ามีความโชคดีนะครับในเรื่องราวของการงานก็ได้ที่มันเกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับ แล้วก็ใน bottom deck ของคุณเป็น Six of Wands Six of Wands นี้คือความสำเร็จ Victory ชัยชนะชื่อเสียงนะครับต่างๆ การสร้างตัวตนขึ้นมาในโลกออนไลน์ การสร้างตัวตน present ตัวเองนะครับ หรือเขาเรียกว่าการได้รับรางวัลชัยชนะนะครับ บางสิ่งบางอย่างก็ได้ในโปรเจกต์ของคุณ โปรเจกต์ที่คุณกำลังทำโปรเจกต์ที่คุณกำลังเรียนอยู่ มันอาจจะได้รับความสำเร็จก็ได้ แต่ความสำเร็จนั้นมันมาจากอะไรการลงมือทำนะครับ มันอาจจะมีพลังงานเบื้องหลังที่คุณ manifest หรือคุณดึงดูดก็ได้ใช่ไหมครับ แต่พลังงาน manifest นะหรือการดึงดูดมันมาจากการกระทำ ในพลังงานเดียวกันด้วย อย่างเช่นคุณอยากจะดึงดูดความสำเร็จ มีเงินเข้ามาในธุรกิจของคุณเดือนละ10ล้าน แต่ธุรกิจของคุณอ่ะมันสร้าง เขาเรียกว่าสร้างกระแสการเงินที่เยอะให้กับคุณอยู่แล้ว คุณมีธุรกิจที่สร้างเงินล้านให้กับคุณอยู่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตั้งเป้า เดือนนี้อยากจะได้กำไรมากขึ้น แล้วคุณทำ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 ใช่ไหมครับ ในทุกๆกระบวนการต่างๆ คุณอาจจะได้ก็ได้ แต่ถ้าคุณอยู่ในเป็นพนักงานประจำนะครับ แล้วคุณไม่ได้มีช่องทางอื่นเลยอ่ะ แต่คุณอยากได้เงินล้าน แน่นอนว่ามันไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในพลังงานของเงินล้านนั่นเอง ถึงแม้ว่าคุณจะ manifest เงินล้าน แต่คุณมีเพดานรายได้อยู่ที่ประมาณแบบ 30,000 ของเงินเดือนคุณสมมุติเนาะ คุณก็ต้องหาวิธีอื่นที่จะทำให้คุณมีเงินล้านได้ คุณอาจจะทำงานประจำ คุณอาจจะมีงานเสริมขายนู่นขายนี่อะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ ดังนั้นมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเหตุเป็นผลนะ มันเป็นความจริงอะถ้าคุณอยากจะมีเงินล้าน แต่คุณอยู่ในงานที่เป็นเงินหมื่นอะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยในการอ่านไพ่ของผมก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อยากให้คุณเข้าใจความจริงคือแบบ ผมดูไพ่ให้คนที่ทำธุรกิจแบบได้เดือนละ10ล้านมาแล้วนะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้นผมก็เลยรู้สึกว่า จริงๆเราต้องยอมรับตามความเป็นจริง หรือเห็นตามความเป็นจริงด้วยว่าเราอยู่ในงานรูปแบบไหน เราอยู่ในงานที่สามารถมีเงิน แสน เงินล้าน ใช่ไหมครับ คือถ้าเราอยู่ในธุรกิจแบบนั้น หรือในเส้นทางนั้น หรือมีช่องทางให้เงินมันเข้ามาหลายทาง มันมีโอกาส แต่สมมุติคุณมีช่องทางเดียวนะครับ แต่มันเป็นช่องทางที่ สร้างแบบรายได้แค่หลักหมื่น แต่มันก็อาจจะไปแตะหลักแสนได้ มันอยู่ที่ความขยัน มันอยู่ที่การลงมือทำสำหรับคุณเอง ผมรู้สึกว่านะครับ ในเดือนนี้ดวงของคุณเนี่ยมันไปในทางของ การ สร้าง บางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเพื่อพร้อมรับกับสิ่งดีๆก็ได้นะครับ สิ่งต่างๆในเดือนกันยายนนี้พลังงานของไพ่นะครับ มันอาจจะเชื่อมโยงเชื่อมต่อไปหลังจากนั้นก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเดือนกันยาผมเชื่อว่าคีย์สำคัญเลยลงมือทำนะครับ ลุยให้หนักแต่ไม่ต้องแบบรู้สึกว่าเหนื่อยกับมันหรือท้อกับมัน หรือไม่ต้องกดดันตัวเอง แต่ให้ใส่ความจอยเข้าไป ใส่ความสนุก ใส่ความสุขเข้าไปในชีวิต เมื่อกี้ผมอาบน้ำเนาะผมก็เลยรู้สึกว่า วันนี้ผมสังเกตตัวเอง ผมรู้สึกว่าแล้วมันก็มีเสียงผุดขึ้นมาในหัวว่า จริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะทุกข์หรือจะสุขอะ มันอยู่ที่มุมมองของเราหมดเลยอะ ผมสังเกตดูตัวเองวันนี้มันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่วิตกกังวล ไม่ได้มีอะไรคิดมากไม่ได้มีเรื่องราวแบบ ที่คิดแย่ๆขึ้นมาผมก็เลยรู้สึกวันนี้มันดีจังเลยแล้วในแต่ละวันอะ ในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละวันอะผมพยายามขอบคุณผมพยายามฝึกตัวเองขอบคุณแบบขอบคุณเงินขอบคุณอากาศ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เจอแม้แต่ไปร้านกาแฟกินกาแฟแก้วหนึ่งขอบคุณกาแฟขอบคุณเงินที่มีกินกาแฟแก้วนี้ขอบคุณข้าวเลยต่างๆคือสิ่งที่ทำแบบเนี้ย มันเป็นเพราะว่าไม่ให้เราอะ ไปคิดในด้านที่ไม่ดีของชีวิตนะครับมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับมันคือการให้เราพยายามคิดดีๆกับตัวเราเพื่อที่เราจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆนั่นเองดังนั้นนี่ก็อาจจะเป็นแมสเสจเนาะที่อาจจะส่งถึงชาวราศีกันย์ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกสัก2ใบเนาะว่าในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกันย์ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรดวงสำเร็จครับดวงมีสิ่งดีๆมันอาจจะมีสัญญาณดีๆของความรักของความสัมพันธ์เข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นทัวร์ครับความ เมตตาความรักใคร่ความเข้าอกเข้าใจกันก็ได้หรือปัญหาต่างๆมันอาจจะคลี่คลายไปก็ได้นะครับ Chop Wood ครับหมายเลข42 Chop Wood เนี่ยคือการเคลียร์พลังงานทำความสะอาดของทำพลังงานของตัวคุณให้สะอาดพลังงานของบ้านพลังงานของความคิดพลังงานของอารมณ์ต่างๆให้มันสะอาดไพ่นี้เนี่ยมันเป็นเหมือนประตูที่เปิดออกมันอาจจะมีโอกาสนะครับให้คุณได้หยิบไม้กวาด ลุย มันคล้ายๆกับจังหวะเวลาชีวิตที่ดีเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณก็ได้ดังนั้น คุณอยากได้อะไรอ่ะ คุณต้องมีพื้นที่ให้พลังงานเข้ามาด้วยอย่างเช่นทำไม คุณอยากจะเจอคนที่ดีนะสมมติคุณอยากจะเจอคนที่ดีแต่ตอนนี้คุณมีคู่ที่ไม่ดีอยู่ มีคู่ที่ไม่ดีแล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่ไหวละไม่มีความสุขละ คุณรู้อยู่แก่ใจคุณรู้อยู่ลึกๆว่าคุณจะต้องเลิกอะ ดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจครั้งนี้คือ The Tower สำหรับคุณคือคุณต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ที่มันเป็นพลังงานลบออกไปเพื่อให้มันมีพื้นที่ว่างให้คนที่ดีกว่าเข้ามาหรือคนที่จักรวาลเขาเตรียมให้คุณละ ที่จะเข้ามานั่นเองดังนั้นเนี่ยสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเสียไป อาจจะตกงานอาจจะ ได้เงินน้อยได้กำไรน้อยอะไรต่างๆแต่มันจะมี สิ่งดีๆที่คู่ควรกับคุณเข้ามามากกว่านะครับดังนั้นใช้พลังงานตรงนี้ในการดึงดูดไม่ใช่ว่า คุณตกงานแล้วมันจะไม่ได้มีงานให้กับคุณนะบางทีบางครั้งการตกงานหรือการถูกเลิกจ้างมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ชอบในงานนั้นอยู่แล้วคุณอาจจะไม่ได้มีความสุขกับงานนั้นอยู่แล้วนะครับเพื่อจักรวาลเขารู้ดีนะครับว่า คุณไม่ได้ชอบงานนี้เขาก็เลย ให้เขาเตือนคุณมาเพื่อให้คุณเนี่ยออกไปสู่เส้นทางใหม่นะครับหรือออกไปสู่เส้นทางที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองบางคนอยู่ในงานที่ไม่ใช่เลยมาตลอดระยะเวลาช่วงชีวิตนะครับ จนแบบไม่ไหวอะครับก็อาจจะต้องแบบ ไปหาสิ่งใหม่ก็ได้ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ หยินครับ หยินคือพลังงานของ intuition หยินคือพลังงานของเขาเรียกว่า ความสุนทรีในชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยหยินคือความใจเย็น เมื่อมีพลังงานหยินนะครับ บางคนเนี่ยเป็น part ที่มีจินตนาการแต่ไม่ลงมือทำหยินเป็นพลังงานแบบนั้น หยินคือพลังงานของจินตนาการความคิดหรือ intuition มันเป็นพลังงานที่ถ้าไม่มีหยางคือการกระทำลงมาด้วยอ่ะ คุณจะเพ้อฝันอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำคุณจะมีความคิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยพลังงานของหยินต้องให้สมดุลกับพลังงานของหยางนั่นเอง มันอาจจะเป็นพลังงานเฉื่อยอ่ะ มันไม่ได้มีพลังงานของการกระตุ้นทำอะไรแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในเดือนกันยายนนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีกันย์ผมเชื่อว่าลองเช็คตัวเองดูนะครับในพลังงานแบบนี้หรือหยินอาจจะเข้ามาบอกกับคุณก็ได้ว่า ใช้ จิตของคุณเนี่ยแหละครับในการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการนะครับเข้ามาก็ได้ เดี๋ยวขอดูคำแนะนำนะครับอีกสักหนึ่งใบให้กับชาวราศีกันย์ คำแนะนำนะครับ มันหล่นมา2ใบ มี always prepare ครับ You are the expert of hard work and hard play ครับ Your cheerful and fun disposition is a blessing to everyone. Don't let light distraction take you off course. Make a plan for the future and life will give you all you need. นี่เลยครับ แค่เตรียมตัวเตรียมพลังงานของตัวคุณ อย่างที่ผมบอกว่าในเดือนนี้พลังงานของคุณคือทำให้มันหนักขึ้นนะครับ hard work and hard play เนี่ยคือทำงานหนักแล้วคุณก็ต้องผ่อนคลายตัวเองด้วยทำงานหนักแล้วคุณก็ต้องใช้ชีวิตให้มันสนุกด้วยให้มัน enjoy ด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมแผนการครับสำหรับอนาคตของตัวเอง เพราะว่าชีวิตของคุณจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการคำว่าเตรียมแผนการสำหรับอนาคตเนี่ยสำหรับผมคือ ความคิดความเชื่อความรู้สึกของคุณที่คิดถึงตัวคุณในปัจจุบันเนี่ยมันคือการสร้างคุณในอนาคตนั่นเอง ดังนั้นคุณคิดอะไร คุณเชื่ออะไร คุณรู้สึกอะไรกับชีวิตของคุณณปัจจุบันนี้มันจะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับคุณแน่นอนนะครับ แล้วก็เพนกวินครับ authentic ครับ ไพ่ใบนี้เหมือนความอบอุ่นเลยนะครับ มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการ support การสนับสนุนด้วยก็ได้นะครับ Reach out your tribe in time of need. Family give your strength when you face the storm. Love your uniqueness. You are full of surprise. Break free from other expectation. Just be yourself. ผมชอบข้อความนี้คือ break free from other expectation. Just be yourself คืออย่าใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่นแค่เป็นตัวของตัวเอง มันก็เหมือนการที่แบบคุณไม่ต้องไปเปรียบความสำเร็จหรือความสุขกับใครอ่ะคุณแค่หาความสำเร็จหรือการใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขในปัจจุบันในแบบของคุณก็พอนั่นเองนะครับดังนั้นฟังเสียงตัวเองเยอะๆครับ authentic คือการเป็นตัวตนที่แท้จริงนะครับหรือการใช้ชีวิตที่มีความสุขในแบบของคุณ ในลักษณะประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานของความสุขความสำเร็จหรือเป็นพลังงานของความ enjoy กับชีวิตของคุณหรือหาความ enjoy กับชีวิตของคุณให้ได้ในแบบของคุณอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรที่มันมีความสุขแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนสังคมไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นอ่ะคุณทำไปเลยครับ จริงๆก็อาจจะเป็นข้อความ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยครับขอบคุณครับ